สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับสู่ช่อง Tarot OMG อีกครั้งนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิป Bi-weekly ของชาวธาตุลมนะคะ หลังจากที่โดนแกล้ง <laughs> หนักมาก <laughs> ลงไปแล้ว สาม คลิปแต่ไม่ยอมลงธาตุลมนะคะ เพราะว่าแม่หมอยังไม่ได้ทำนั่นเองก็มาทำให้แล้วนะคะ <laughs> ไม่เป็นไรนะแม่หมอไม่ได้แบบอคติกับชาวธาตุลมแต่อย่างใดนะคะ แค่ยังไม่ได้ทำเฉยๆเนาะโอเคนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปของวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ตุลาคมนะคะ คือของราศีกุมตุลเมถุนเนาะแบ่งออกเป็นสี่ส่วนนะคะ คือคนโสดมีคนคุยมีคู่คนเก่าแฟนเก่านะคะ อย่าลืมว่าการดูดวงแบบนี้เป็นการดูดวงแบบ general reading นะ เนื้อหาจะตรงมากตรงน้อยไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้ สลับกันระหว่างคุณและเขาได้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสำหรับใครที่มาดูเป็นครั้งแรกก็ฝากกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากแม่หมอนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ในช่อง description box ก็แอดกันมาสอบถามเรื่องราคากันก่อนได้นะคะ คลิปนี้ดูได้ทุกเพศนะคะ ลัคนาสามารถดูได้แล้วก็เออไปเปลี่ยนแปลงคำพูดกันเอาเองนะคะ แม่หมอนึกไม่ออกแล้วว่าจะพูดว่าอะไร อ๋อ เรื่องทำสแตมป์คงไม่ได้ทำให้ต้องกราบขออภัยด้วยจริงๆนะคะ โอเคมา เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่คนโสดนะคะ คนโสดคะกุมตุลเมถุน ขอดูหน่อยว่าความสัมพันธ์ของคุณในช่วงที่ผ่านมาก่อนถึงตุลาคมเป็นมากันอย่างไรเอ่ย The Devil เออ เหมือนคุณจะเข้าไปวุ่นวาย ไม่ใช่สิ เหมือนคุณเข้าไปแบบแล้ว เอางี้ดีกว่าใช้คำนี้ คุณมี something บางอย่างกับใครบางคน อาจจะเป็นคนเก่าหรือบางคนเป็นคนใหม่ <coughs> ขอโทษค่ะ อาจจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ก็ได้ แต่ประเด็นคือคุณพยายามที่จะไม่ผูกมัด โอเค เรามี something กับเขาก็ละมันเอาไว้แค่การมี something แต่คุณจะพยายามทำให้เหมือนกับแบบ ฉันเป็นอย่างเงี้ย ฉันจะไม่ได้ผูกมัดกับเธอ ฉันแค่อยากมี something แต่ฉันไม่ได้อยากผูกมัด คุณ something ในที่นี้บางคนก็อาจจะแบบ สิบแปด บวกไปเลย บางคนก็อาจจะแค่แบบแค่คุยเฉยๆ แต่ไม่ได้คิดอะไร แต่พูดเลยว่ามันดูมีเยื่อใยสไปเดอร์แมน คือแน่ๆแหละว่ามันไม่ได้แค่แบบคุยแล้วจบ แต่มันเป็นอารมณ์แบบเราก็คิดอะไรกับเขา แต่เราก็ยังไม่ได้อยากจะชัดเจนกับเขา เรายังอยากจะแบบไปเรื่อยๆของเราอยู่ justice ยัง reverse แปลว่ายังไม่ได้อยากจะตัดสินใจในความสัมพันธ์ณตอนนี้นะคะ หรือบางคนอาจจะแบบคิดถึงแฟนเก่าอยู่ยังลืมไม่ได้แบบนี้ก็ได้นะคะ <coughs> ถ้าเสียงแม่หมอแปลกๆต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่าตื่นมาแล้วเจ็บคอมากเลยอะ มาขอดูหน่อยค่ะว่าในเดือนตุลาคมเนาะความสัมพันธ์ของคุณนะคะ จะเป็นอย่างไรเอ่ยในต้นตุลาคมคนโสด เฮ้ย Temperance ขึ้น แม่หมอคิดว่าคนโสดเนี่ยมีเกณฑ์ว่าจะ เออ ถ้าสมมุติมีคนใหม่เข้ามา คุณจะมีทั้งคนใหม่และก็จะเก็บคนเก่าไว้ด้วยนะคะ เหมือนอยู่ในจุดที่อ่ะดึงไว้ทั้งคนใหม่และคนเก่าเลย ก็ฉันสวย ฉันรวย ฉันโสด ฉันทำอะไรก็ได้ มันจะเป็นอารมณ์ประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้นคุณจะพยายามแบบว่ากอบโกยสิ่งที่คุณทำแล้วมีความสุข ส่วนอะไรที่แบบว่า เออ คิดถึงคนเก่าแล้วมันแซดเนี่ย คุณก็จะไปคุยกับคนใหม่ อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าแซดจังเลยอ่ะ คุณจะไม่เอาแหละ คุณจะไปเรื่อยๆของคุณไป ไปหาอะไรที่แบบว่ามันเติมเต็มคุณได้แล้วมีความสุขมากจริงๆ ซึ่งถ้าสมมติคนใหม่เข้ามานะตอนนี้แม่หมอคิดว่าคุณจะกอบโกยความสุขจากคนใหม่ก่อนอะคุยแล้วมีความสุขก็คุย คุยแล้วแบบเติมเต็มได้ก็คุย เขาชวนไปนู่นไปนี่ คุณก็อาจจะแบบไปกับเขา แต่ถ้าถาม ถ้าคนใหม่ถามว่า เฮ้ย เธอรู้สึกยังไงกับเรา คุณก็คงจะแบบ อืม ยังไม่รู้อ่ะ ก็ขอคุยไปเรื่อยๆก่อนละกันอะไรแบบนี้มากกว่านะคะ ขอดูหน่อย คุณและคนใหม่นะคะ แนวโน้มที่จะ take action อุ๊ย ขอดูหน่อยค่ะว่าแนวโน้มที่คนใหม่จะ take action กับคุณนี่ เป็นยังไงเอ่ย แนวโน้มที่คุณหรือเขาจะ take action เป็นอย่างไรเอ่ย The Death ขึ้น กระชอออกมาเลย The Emperor ก็ Reverse แม่หมอคิดว่า เออ ถ้ามันไปเรื่อยๆอะนะคะ คุณอาจจะยังแบบได้รับรู้ข่าวสารเรื่องคนเก่าๆ ส่วนคนใหม่ๆจะพยายามสืบก่อนว่า เออ คุณมีคนเก่าอยู่ไหม แล้วคุณจะเอายังไง ทีเนี้ยแม่หมอคิดว่าคนใหม่อ่ะเขาก็จะเป็นในอารมณ์แบบเขาไม่ได้ดีไปซะหมดนะ เขาก็จะมีเรื่องที่แบบไม่ดีแล้วเขาก็อาจจะมีความเป็นคนนั้นเล็กๆน้อยๆ ซึ่งพอเขาลงลึกมาได้ว่า เออ คุณมีเรื่องคนเก่าอยู่นะ ก็อาจจะทำให้แบบความสัมพันธ์เนี้ยเขาอาจจะแบบหนืดๆไปบ้าง เริ่มช้า เริ่มอะไรแบบเนี้ย เพื่อรอดูสถานการณ์ว่า เออ สรุปแล้วคุณจะเลือกใคร คุณจะเอายังไง ซึ่งถ้าถามว่าให้คุณเลือกอะไรนะ ตอนนี้คุณยังคงไม่เลือกอะ เพราะว่าคุณยังคงเก็บคนเก่าเอาไว้ในใจ และก็ยังอยากจะมีคนใหม่เอาไว้เหมือนกัน แม่หมอเลยคิดว่า ถ้าสมมติคนใหม่เขามีการเงียบๆหายไป เพราะว่าเขารู้สึกงอนคุณที่คุณแบบ เออ มีคนเก่าแล้วเหมือนหลอกใช้เขา แม่หมอคิดว่าคุณจะกลับไปง้อเขาซะด้วยซ้ำนะคะ ในขณะเดียวกันคนเก่าก็จะแบบเข้ามามีบทบาทในชีวิตคุณด้วยเหมือนกันประมาณนี้เนาะ <coughs> ขอดูหน่อยนะคะว่าแนวโน้มสถานการณ์ของคุณและเขาจะเป็นอย่างไรคะ โอ้โห แนวโน้มสถานการณ์ของคุณและเขาแม่หมอคิดว่าคุณ เอ่อ จะพูดว่ายังไงเดีย มีแนวโน้มว่าคุณจะได้ทะเลาะกันอะ ถ้าไม่ได้ทะเลาะกับคนใหม่ก็ทะเลาะกับคนเก่าเนี่ยแหละนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกคือคุณเองก็อยู่ในจุดที่แบบฉันจะเอาแค่ความสุข ถ้าอะไรที่มันเริ่ม toxic คุณจะตัดมันทิ้ง แม่หมอคิดว่ามีเกณฑ์ว่าคุณอาจจะตัดคนใหม่ทิ้ง แล้วก็คนเก่าด้วยเหมือนกัน เพราะไพ่ขึ้นเป็น The Empress โอเค ถ้าสมมติมันเริ่ม toxic ปุ๊บคุณไม่เอาละ คุณขออยู่เฉยๆแล้วโสดๆดีกว่า เลือกที่จะไม่เอาใครเลย คนเก่าอยากกลับมาก็โอเคคุยกันเล่นๆ แต่ไม่ได้ลงลึกอะไรประมาณนี้ เหมือนคุณต้องการอะไรที่แบบมันสบายใจมากกว่าที่จะเออมีแล้วมันปวดหัวนะตอนนี้อะนะคะ ทีนี้เอาคำของคุณในช่วงกลางตุลาคมนะ อืม สิบไม้ reverse เนี่ย คุณอะไรที่มันทำให้คุณรู้สึก toxic คุณจะตัดทิ้งจริงๆ ถ้าสมมติคนใหม่เขาดูเยอะดูอะไรแบบเนี้ย คุณตัดทิ้งเลยนะคะ คุณไม่เอาแล้วหนึ่ง คุณปวดหัว คุณ คุณมองเห็นปัญหา คุณรู้สึกว่าแบบเออ ฉัน ฉันยังไม่พร้อมที่จะแบบไป toxic หรือไปอะไรที่แบบมันจริงจังขนาดนั้น เพราะฉะนั้นฉันขอแบบอยู่เฉยๆนะคะ The Fool ขึ้นมาแบบเต็มมากว่าว่า เออ ถ้าฉันจะจริงจัง ฉันขอให้มันนานกว่านี้ ขอให้มันแบบ พร้อมกว่านี้ ไม่ใช่แบบเอะอะเอะอะก็จะไอ้นี่เลย จริงจังเลยอะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นแม่หมอคิดว่าคุณพร้อมที่จะตัดความสัมพันธ์ที่มันดู toxic มากเลยนะคะ ทีนี้ขอดูหน่อยว่า เอ่อ oracle ของคุณนะคะ ได้เป็นอะไร The Ring นะคะ เนี่ยยัง ยังแบบยังจมอยู่กับอดีต ยังจมอยู่กับคำสัญญาต่างๆอยู่เลยนะคะ The Star ยังคงแบบคาดหวังว่าเออจะมีความสัมพันธ์ที่ดีเกิดขึ้นกับเราเนาะ อีกใบหนึ่งขึ้นเป็น The Cover เนี่ย เหมือนคุณยังอยากจะแบบเป็นมิตรภาพ ยังอยากจะแบบไปเรื่อยๆ ยังไม่ได้อยากจะลงลึกเรื่องความสัมพันธ์นะตอนนี้ยังมองอะไรที่แบบมันดูไปเรื่อยๆมากกว่าที่จะจริงจังอะนะคะ อ่า Angel Oracle ของคุณนะคะ เป็น Free Yourself นะคะ ก็คือเหมือนคุณพยายามที่จะแบบปลดปล่อยตัวเองให้พ้นจากความสัมพันธ์เก่าๆ แล้วก็ความสัมพันธ์ใหม่ๆอะไรด้วยนะคะ อีกใบหนึ่งเนาะ เป็น เนี่ย ไพ่ใบนี้ขึ้นมาบอกว่า คุณพยายามมองโลกในแง่บวกมากเลย ฉันมีสิทธิ์ที่จะมอง ฉันมีสิทธิ์ที่จะเริ่มความรักครั้งใหม่ ฉันมีสิทธิ์ที่จะได้เลือกอะไรแบบนี้ คุณจะพยายามมองแบบนี้เลยนะคะ อีกใบหนึ่งขึ้นเป็นฮันนีมูน คุณอาจจะแบบ เออ ได้ไปเที่ยวกับคนเก่า หรือได้เจอกับคนใหม่ ได้แบบไปนู่นไปนี่ไปนั่นด้วยกันนะคะ ทีนี้ราศีที่ส่งผลระหว่างคุณและเขานะ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะ ราศีมีน ธนูค่ะ แล้วก็ธาตุลม เมษสิงห์ธนูนะคะ มีน ธนู เมษ สิงห์นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนมีคนคุยกันเนาะ มาค่ะ ขอดูหน่อยคนมีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ของคุณในช่วงที่ผ่านมาเป็นมากันอย่างไรเอ่ย สองดาบ The Moon อืม ในช่วงที่ผ่านมาดูเหมือนว่าบางคนเพิ่งได้รับโอกาสอัปเดตขึ้นมาเป็นคนคุยแบบสดๆร้อนๆเลย หรือถ้าบางคนแบบเป็นกันมานานและแม่หมอคิดว่าพอมันอยู่ในความสัมพันธ์นี้กันไปนานๆเห็นแล้วว่าอะไรเป็นปัญหา และอีกอย่างหนึ่งคือคนคุยของคุณมีการทำตัวแบบโอ้ยยังโซฮอตอยู่นะคะ ยังอยากจะเปิดรับนู่นนี่นั่นยังอยากจะรับ energy ใหม่ๆจับมีคนเข้ามากี่คนเขาก็รับหมดเลยนะคะ อุ้ยคนนู้นก็คนคุยฉัน อุ้ยคนนี้ก็คนคุยฉัน มันทำให้คุณรู้สึกแบบ เฮ้ย แล้วฉันอยู่ตรงนี้ไปทำไมวะ อะไรประมาณนี้ คือแบบเหมือนอยู่แล้วก็ไม่รู้สึกว่าเราเป็นคนพิเศษของเขา เพราะเขาทำให้ทุกคนดูพิเศษไปหมดเลย อะไรแบบนี้ แล้วปัญหานี้มันก็ยังคงอยู่ หรือบางคนที่แบบเพิ่งได้มาเป็นคนคุยก็จะรู้สึกแบบเขาไม่เห็นทำเหมือนกับว่าฉันเป็นคนคุยเขาเลย เขาทำเหมือนกับว่าฉันเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่เออดูธรรมดา เพราะทุกคนก็แบบ เพราะเขาทำแบบนี้กับทุกคนมันเลยดูธรรมดาไปเลยอะไรแบบเนี้ยนะคะ ทีนี้ขอดูหน่อย ว่า ในเดือนตุลาคมนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณและคนคุยคุณจะเป็นอย่างไรคะ ในต้นเดือนเนี่ย เจ็ดดาบ ว้าว The High Priestess เออ ดูเหมือนว่าในต้นตุลาคมเนี่ย มันจะมีปัญหาเรื่องมือที่สามก็คือแฟนเก่าของคุณหรือเขานะคะ แต่ <coughs> แต่พูดเลยว่าเมื่อคนคนนี้มีการเดินก้าวเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ คุณจะไม่มีทางรู้ เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นทั้งของคุณหรือของเขา หรือทั้งสองฝ่ายเลยก็ได้ แล้วแบบทั้งสองฝ่ายอาจจะปิดกันอะไรแบบนี้ แต่พูดเลยว่าเมื่อมันมีการมาของคนเก่าปุ๊บ คุณ คน คนที่ไม่รู้อ่ะก็จะไม่รู้ต่อไป ใช้คำนี้ดีกว่า เพราะว่าเขาจะไม่พูด แล้วแบบมันจะแบบเหมือนมีอะไรยุกยิกยุกยิกอยู่ตลอดเวลา แล้วทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอะไรในกอไผ่ไหม ทำไมเขาแบบดูแปลกๆจัง อะไรประมาณเนี้ยนะคะ มันเลยทำให้แบบเออ เหมือนคุณพยายามที่จะต้องหาความจริง โดยที่แบบก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร อะไรประมาณนี้ อาจจะแบบมีการตีโพยตีพายไปบ้าง อาจจะมีการทะเลาะกันบ้าง แต่ก็แบบพยายามที่จะไม่ให้มันเป็นเรื่องใหญ่มากนะคะ <coughs> ทีนี้ขอดูหน่อยว่า เออเขานะคะ เขาหรือคุณมีแนวโน้มจะ take action อะไรบ้างไหม ถ้าถามว่าเขาจะ take action อะไรไหม ใช้คำนี้ดีกว่าว่า ถ้าคุณไปจับผิดอะไรเขาอะ เขาจะมีคำแก้ตัวนะ เออ หรือถ้าเขามาจับผิดคุณ คุณก็จะมีคำแก้ตัวเหมือนกัน ถ้าในกรณีคนเก่าเป็นของคุณอะไรแบบนี้เนาะ แต่ความสัมพันธ์นี้ยังมีโอกาสไปได้เรื่อยๆนะคะ อาจจะมีการพูดคุยกันว่า เอ้ย สรุปมันคืออะไร เจ้านั่นเป็นใคร แล้วมันมีเรื่องคนที่สามไหมอะไรแบบเนี้ยนะเขาก็จะแบบว่าเออไม่มีอะไรในกอไผ่หรอกคิดมากหรือเปล่าเขาก็จะแบบมีการพูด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 แล้วทีเนี้ยพอมันทะเลาะกันปุ๊บมันจะเป็นอารมณ์แบบน้ำที่เต็มแก้วอะคือต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันแล้วแบบเอาน้ำสาดเสียเทเสียกันใส่อะไรกันประมาณนี้นะคะทีนี้มาดูกันว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาในอนาคตจะเป็นอย่างไรคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาในอนาคตจะเป็นอย่างไรเนาะดูเหมือนว่าความสัมพันธ์นี้มันยังไปกันต่อได้แต่คนที่รู้สึกระแคะระคายก็จะหาวิธีส่องต่อไปนะคะจะส่องต่อเรื่อยๆจนกว่าจะค้นพบบางอย่างจนกว่าจะรับรู้ได้ว่าเออมันเป็นเรื่องจริงไหมมันใช่เรื่องจริงหรือเปล่าแล้วให้ระวังเรื่องของอารมณ์ด้วยนะเพราะว่าไพ่ The Sun ขึ้นมาคู่กับหนึ่งเหรียญเพราะแม่หมอรู้สึกว่าถ้าคุณเจอสาเหตุหรือเจอแบบหลักธงหลักฐานอะไรเงี้ยคุณสวดยับเลยนะคะน่าจะแบบมีการทะเลาะกันอะมีการไปคุยหรือแบบมีการแบบ ปะทะกันอะประมาณนั้นเลยทีนี้เอาคำของคุณและเขาในกลางตุลาคมนะสิบถ้วย reverse โอ้โหถ้าสมมติทะเลาะกันจริงๆพูดเลยว่ามันไปกันไม่รอดแน่นะคะเพราะว่ามันต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันอะคนนึงมีเหตุผลของตัวอีกคนนึงก็มีเหตุผลของฉันอะไรแบบนี้นะคะมันก็เลยทำให้แบบเออความสัมพันธ์นี้อาจจะแบบไม่ได้ work แล้วอะเนาะ อืมเพราะฉะนั้นให้ระวังเรื่องอารมณ์จริงๆนะเพราะว่าไพ่คนเก่ามันแบบ เหมือนคนเก่าเขาก็เป็นคนเก่าคนโปรดของคุณหรือของเขาอะไรแบบเนี้ยมันเลยทำให้แบบเออพอมันเข้ามามีบทบาทปุ๊บมันก็ดูแข็งแรงอะแข็งแรงมากกว่าคุณอะไรแบบเนี้ยมันเลยทำให้แบบ ความสัมพันธ์มันอาจจะระหองระแหงหกไม้ก็ reverse ซึ่งหมายความว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะแบบไปกันไม่รอดจริงๆนะคะ ขอดูหน่อยว่า oracle ของคุณนะคะ The Mix มันจะมีการกระทำที่แบบว่าฉาบฉวยอ่ะเออคุณอาจจะฉาบฉวยเขาเขาอาจจะฉาบฉวยคุณอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ The Bear ขึ้นมาคืออารมณ์เกรี้ยวกราดเนาะคุณอาจจะเกรี้ยวกราดใส่เขาเขาเกรี้ยวกราดใส่คุณอะไรแบบนี้ให้ระวังเลยนะคะอีกใบนึงขึ้นเป็น The Key คุณจะได้เจอบางอย่างในความสัมพันธ์อาจจะเป็นแบบเออชนวนที่ทำให้ทะเลาะกันหนักขึ้นหรือบางอย่างที่ทำให้คุณตาสว่างอะไรแบบนี้ก็ได้เนาะอ่ะ Romance Angel ของคุณนะคะเป็น Retreat เนี่ยโอ้โห ถ้าเป็นคนที่ความสัมพันธ์แบบมีคู่นะคะความจริงใบนี้ไม่ควรที่จะขึ้นมาเพราะว่ามันหมายความว่าคุณจะต้องปิดหูปิดตาหรือถ้าแบบอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันไปรอดจริงๆคุณอาจจะต้อง disconnect ออกไปเลยก็คือแบบปิดหูปิดตาไม่รับรู้อะไรทั้งนั้นแล้วอยู่กันไปแบบคนตาบอดหรือถ้าไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์นี้ก็ตัดสินใจออกมาเลยนะคะ อีกใบหนึ่งขึ้นเป็น you deserve love ซึ่งหมายความว่า เออ ถ้าสมมุติมันมีโอกาสที่คุณ ไม่ใช่สิ ใช้คำนี้ดีกว่า คุณเหมาะสมที่จะได้เจอความรักที่ดีกว่านี้ อะไรที่มันดู toxic ก็พอเถอะนะคะ อีกใบหนึ่งขึ้นเป็น flirt นะคะ ก็อาจจะมี เออเขาอาจจะไปแอ๊วคนอื่น ไปอ่อยคนอื่น แล้วมันทำให้คุณรู้สึกหงหึงอะไรแบบนี้ก็ได้เนาะ ทีนี้ราศีที่ส่งผลระหว่างคุณนะคะ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์หรือเขาเนาะ ได้แก่กุม อืม เมเจมินีนะคะ แล้วก็พิจิก <laughs> พิจิก ไม่พูดถึงพิจิกแล้วกัน เพราะพิจิกเขาเป็นคนที่เงียบนะคะ ไม่ค่อยคุยกับใคร ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร แต่เมถุนเนี่ย เออ ถ้าสมมุติสถานะมันยังไม่ได้ชัดเจน คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มันก็ชัดแล้วใช่ไหมว่ามันยังไม่ชัดเจนเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นถ้าเป็นเมถุนเนี่ย คือเขาจะยังไปเรื่อยๆนะคะ เขาจะไม่ได้หยุดอยู่ที่ใคร <laughs> ตราบใดที่ความสัมพันธ์มันยังไม่ชัดเจนเนาะ ราศีอื่นแม่หมอไม่รู้ แต่เมถุนนี่หนักมากนะคะ <laughs> มา ขอดูหน่อยนะคะ ในคนคุย เอ้ย ในคนมีคู่ความสัมพันธ์ของคุณในช่วงที่ผ่านมาเป็นมากันอย่างไรเอ่ยคนมีคู่คะ ความสัมพันธ์ของคุณในช่วงที่ผ่านมานี่พูดเลยว่าทะเลาะกันหนักมาก มากแบบไม่รู้จะมากยังไงอะ คือขึ้นเป็นสิบดาบอะ คือแบบเจ็บนะ ปวดนะ แบบแสบซวงมาก แต่มันไม่สามารถปล่อยกันไปได้ ยังไม่พร้อมที่จะปล่อยกันไป สุดท้ายอาจจะแค่แบบงอนทะเลาะกันตอนเช้า ตอนเย็นกลับมาดีกัน แต่ว่าทุกๆครั้งที่ทะเลาะกันแผลมันก็ลึกขึ้น เจ็บขึ้น ใหญ่ขึ้นแล้วแบบต่อให้แบบมัน เฮ้ยเธอเราจะไม่ทำอีกแล้ว สุดท้ายมันก็ยังเกิดขึ้นอีก ซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องเดิมๆที่เกิดขึ้นหรือเรื่องใหม่ๆที่แบบมันเรื่องเก่ายังไม่ทันจบเลย เรื่องใหม่มาอีกแหละ มันเลยทำให้แม่หมอรู้สึกว่าเออความสัมพันธ์เนี่ย คุณค่อนข้างที่จะแบบอดทนอยู่ในความสัมพันธ์มาก แล้วรู้สึกว่าแบบโอ้โห ไม่โอเคเลยนะคะ ขอดูหน่อย ในเดือนตุลาคมความสัมพันธ์ของคุณและคู่ของคุณจะเป็นอย่างไรคะ ในต้นตุลาเนี่ยแม่หมอคิดว่าในต้นตุลาคมคุณหรือเขาอาจจะทำตัวให้ดูเหมือนคนโสด อารมณ์เดี๋ยวว่าจะพยายามไม่ค่อยโฟกัสความสัมพันธ์นี้แล้ว เพราะว่าความสัมพันธ์นี้มัน toxic มากๆ แล้วมันทำให้คุณรู้สึกแบบ คุณไม่อยากจะดึงไม่อยากจะโฮมันไว้แล้วอะ The Empress ขึ้นนี่คือหมายความว่าแบบคุณพร้อมที่จะโสดมากเลยนะ รอดูสถานการณ์ก่อนบางคนนี่ตั้งท่ารอแล้วนะคะ ว่าแบบโอ้ถ้ามันผิดอีกรอบนึงหรือมีอะไรอีกรอบนึงนี่คือแบบพร้อมที่จะเลิกแล้วนะคือไม่โอเคแล้วนะแบบรอจังหวะอย่างเดียวแล้วหรืออาจหรือบางคนคือแบบพูดไปแล้วว่าเฮ้ยถ้ามันมีอีกนี่ไม่ทนแล้วนะจะเลิกแล้วนะไม่โอเคแล้วนะอะไรแบบเนี้ยคือตั้งท่าตั้งอะไรรอเลยนะคะอะไรประมาณนั้นเนาะทีนี้ขอดูหน่อยนะคะว่าเออเขาหรือคุณมีแนวโน้มจะ take action อย่างไรคะโอ้โหหนักอะแม่หมอคิดว่าเขาหรือคุณมีแนวโน้มจะ take action อย่างไรนี่พูดเลยว่าการ take action ของเขาคือการแสดงออกให้ชัดเจนว่าเขาไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้วอะเออเขาหรือคุณอะอาจจะทำแบบนั้นเลยเอาแบบชัดเจนว่าฉันไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้วฉันไม่ต้องการมันแล้วฉันอยากจะไปแล้วอะไรแบบเนี้ยมันทำให้แบบโอ้โหความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้น่า perfect ไม่อยากอยู่แล้วอยากไปข้างหน้าแล้วฉันไม่ต้องการมันแล้วอะไรแบบเนี้ยเลยทำให้แม่หมอรู้สึกว่าเออมันไม่ตอบโจทย์ไม่ไม่ fulfill ไม่อะไรแล้วอะนะคะขอดูแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะเป็นอย่างไรต่อคะโอ้โห The Tower หนักมากคือมีแนวโน้มว่าจะทะเลาะกันหนักมากคือถ้าใช้คำนี้นะบางเคสบางคนคือพยายามที่จะหาเรื่องมาทะเลาะแบบสอดส่องดูและนิดนิดหน่อยหน่อยคือเอาและพยายามที่จะทะเลาะเพื่อที่จะให้ไปให้พ้นจากความสัมพันธ์นี้ฉันจะไม่เอาและและอีกคนนึงคือถ้าสมมติโดนตีโพยตีพายใส่เนี่ยแม่หมอคิดว่าเขาเองก็อารมณ์ร้อนเหมือนกันคือกันโชคพอกันเลยไม่ยอมเหมือนกันทะเลาะหนักเหมือนกันอะไรแบบนี้จนสุดท้ายความสัมพันธ์อาจจะไปไม่รอดกันจริงๆอะนะคะแต่แต่แต่ไอคนที่แบบว่าพยายามที่จะทะเลาะมันก็จะมีอีกคนหนึ่งที่พยายามจะดึงรั้งกันเอาไว้เนาะไพ่ยังขึ้นหนึ่งไม้คือหมายความว่าอยากเลิกก็จริงแต่ก็ยังไม่พร้อมที่จะปล่อยไปจริงๆเหมือนกันทีนี้เอาคำของคุณในช่วงกลางตุลาคมนะคะขึ้นเป็นโอ้เอางี้ดีกว่าพูดอย่างนี้บางคนมันไม่ยอมเลิกอะคือบางคนอะบางเคสจบแล้วจบเลยจริงๆแต่บางเคสเนี่ยขึ้นมาบอกว่ายังไม่พร้อมที่จะเลิกยังอยากจะดึงเอาไว้ก็เรียกว่าทนอยู่อะทนอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ยยังอยากยังอยู่ใช้คำนี้นะยังโกหกตัวเองอยู่ว่าเออความสัมพันธ์นี้มันจะไปรอดความสัมพันธ์นี้มันจะโอเคอะไรแบบเนี้ยแล้วแบบทั้งๆที่ความเป็นจริงคือดาบมันก็แทงกันอยู่ทุกวันถือดาบไล่ฟันกันอยู่ทุกวันอะไรแบบเนี้ยเออ บางคนน่ะเขาตัดสินใจที่จะออกไปแล้วหายไปแบบเงียบๆแต่บางคนเลือกที่จะถ้าเขาถามว่าจะเลิกไหมจะเลิกไหมอะไรแบบเนี้ยก็เลือกที่จะไม่ตอบแล้วก็อยู่ในความสัมพันธ์นี้ต่ออะไรแบบเนี้ยนะคะขอดูหน่อยว่า Oracle ของคุณ The Cover ต้องการสันติหนักมากจ้า <laughs> ไม่ทะเลาะแล้วได้ไหมอะขออยู่แบบสันติอะไรแบบเนี้ย อีกใบหนึ่งขึ้นเป็น The Bear โอ้โหแบบอารมณ์รุนแรงมากนะคะ หนักมากระหว่างคุณกับเขาอีกใบนึงขึ้นเป็น The Owl นะคะ บางคนคือแบบตรัสรู้แล้วนะว่าความสัมพันธ์นี้ไม่โอเคไม่อยู่แล้วไปแล้วดีกว่าอะไรประมาณนี้นะคะทีนี้ Oracle ของคุณ First <laughs> อย่างที่บอกว่าบางคนมันเริ่มมองหาความสัมพันธ์ใหม่ๆแล้วนะคะ อีกใบหนึ่งขึ้นเป็น Finance and Career เออ พยายามที่จะแบบไปไอ้นู่นและไปสนใจเรื่องการงานการเงินและพยายามจะไม่สนใจเรื่องความสัมพันธ์และ Calling in your soulmate ยังมีการแบบพยายามที่จะดึงรั้งกันไว้อยู่นะคะ ขอพรจากเทพเจ้าว่าแบบเออขอให้ความสัมพันธ์นี้มันไปรอดอะไรแบบนี้เนาะยังแบบยังไม่อยากจะเลิกเลยอะไรแบบนี้นะคะอ่ะราศีที่ส่งผลระหว่างคุณและเขานะคะลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ได้แก่ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเขามาแรงจริงนะคะธาตุลมกุมตุลเมถุนแล้วก็มังกรนะคะเมษสิงห์ธนูกุมตุลเมถุนนะคะมังกรเนาะโอเคเราไปต่อกันที่สถานะสุดท้ายของเรากันนะคะคนเก่าแฟนเก่าความสัมพันธ์เก่าๆกันนะคะ เจ้า ไม่ลา หรือว่า ไม่รักกัน แม่หมอติดเพลงไอ้นี่มากเลยความรักนักบินอวกาศอะ มา เอ่อคนเก่าแฟนเก่าขอดูหน่อยค่ะความสัมพันธ์ของคุณในช่วงที่ผ่านมาเป็นมากันอย่างไร เหมือนยังตามดูตามส่องยังคาดหวังว่าความสัมพันธ์นี้จะไปรอดอยู่เลยนะคะแต่ว่าก็อาจจะได้รับรู้ข่าวสารกันอยู่เนืองๆว่าเออบางคนเขาเริ่มต้นใหม่ไปแล้วคนของคุณบางเคสเขาแบบไปข้างหน้าแล้วนะคะหรือแบบปัญหามันชัดเจนมากๆเลยทำให้เลือกที่จะไม่เอาความสัมพันธ์นี้แล้วขอตัดทิ้งดีกว่าสิบดาบยังขึ้นอยู่แปลว่าบางคนยังแผลสดแผลใหม่เพิ่งเลิกกันมาเลยนะคะเลยทำให้รู้สึกว่าเออ ยังไม่พร้อมที่จะรับอะไรใหม่ๆแต่บางคนแต่บางแต่คู่ของคุณอะอาจจะแบบเริ่มต้นใหม่ไปแล้ว <laughs> อะไรแบบนี้เนอะว่าคือมันขึ้นเป็นหนึ่งเหรียญประมาณว่าแบบรับไปแล้วนะคะไปแล้วไปเอาอะไรที่แบบมันดูใหม่ดูเฟรชกว่านี้แหละนะคะขอดูหน่อยว่าในต้นตุลาคมความสัมพันธ์ของคุณและคนเก่าเป็นไงคะ สามเหรียญมีโอกาสได้คุยกันนะมันมีโอกาสได้คุยกันแต่คิดว่าคนที่จะทักมาอาจจะเป็นคุณ นะคะหรือเขาก็ได้มันอาจสลับกันได้เนาะแต่พูดเลยว่าพอมันทักมาแล้วมันทำให้รู้สึกแบบเฮ้ยทักมาทำไมไม่ได้อยากจะคุยแต่พอปฏิเสธไปสักแป๊บหนึ่งนะคะ The Devil มันขึ้นมาซึ่งหมายความว่ามันก็ยังมีเยื่อใยเหลืออยู่แหละคุณก็เหมือนคุณจะต้องยอมรับให้ได้ว่าเออคุณก็ยังคิดถึงเขายังต้องการเขาแต่พอถามว่าจะให้ลงลึกความสัมพันธ์นี้ไหมก็อาจจะไม่ถึงขั้นนั้นนะคะคือคุยแล้วมัน เอ่อทำให้หายคิดถึงได้แค่นั้นก่อนมองแค่นี้ก่อนนะคะทีนี้แนวโน้มความสัมพันธ์ของเอ้ยขอดูหน่อยว่าเขามีแนวโน้มจะ take action อะไรกับคุณไหม ห้าดาบ reverse เหรอ ถามว่าเขามีแนวโน้มจะ take action อะไรกับคุณไหม The Chariot อืม อืม แม่หมอคิดว่าเขายังไม่คิดที่จะทำอะไรนะ อย่างมากก็ขอคุยก่อนละกัน ถามเนืองๆว่า เออ ยังคิดถึงฉันไหม ยังต้องการฉันไหม ยังรักฉันอยู่หรือเปล่า อะไรแบบเนี้ย ก็ถามถามกันรอดูสถานการณ์กันไป แต่แม่หมอคิดว่าความสัมพันธ์นี้ถ้ามันได้คุยกันไปสักแป๊บหนึ่ง มันก็จะรู้สึกแบบเริ่ม connect กันได้ เริ่มรู้สึกว่า เออ อยากกลับไปในความสัมพันธ์นี้จังเลยอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาในอนาคตจะเป็นอย่างไรคะ อ่านง่ายมากเลยอะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาในอนาคตนะคะ ให้ระวังสักนิดหนึ่งว่า เออ อย่างที่บอกอะ มันมีคนหนึ่งในความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นใหม่ไปแล้ว อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้ ถ้าคุณคุยกับเขาไปสักระยะหนึ่งคุณจะรับรู้ได้ว่า อ้าว มีคนใหม่แล้วนี่ แล้วเขาแล้วกลับมาหาฉันทำไม อะไรประมาณนี้ The Hermit Reverse ด้วยชัดเจนมากว่าบางคนต้องต้องไปสแกนสักนิดหนึ่งอะนะคะ ว่าตอนที่เขากลับมาเขามีคนของเขาแล้วหรือเปล่า เพราะไพ่มันขึ้นเป็น King Cup กับ The Hermit Reverse เนอะทีนี้ outcome ของคุณในช่วงกลางตุลาคมนะคะ ขึ้นเป็นสามถ้วย โอ้โห แบบมันชัดเจนมากว่ามันมีเรื่องของคนเก่า เอ้ย มันมีเรื่องของคนใหม่ๆ หรือแบบบุคคลที่สาม คุณอาจจะไปเป็นบุคคลที่สามก็ได้ เพราะอย่างที่บอกคือเขาไม่ได้เริ่มต้นใหม่ไปแล้ว แล้วเขาก็กลับมาหาคุณอะไรแบบเนี้ย อาจจะมาคุยมาขอแบบเออนู่นนี่นั่นหรืออาจจะแบบดึงคุณเข้าไปเป็นมือที่สามเลย ซึ่งแบบคุณที่ไม่รู้เรื่องอีโหนอีเหน่ก็จะยอมเข้าไปแล้วแบบพอมารับรู้ความเป็นจริงทีหลังปุ๊บอ่ะเจ็บหนักกว่าเดิมอีกนะคะ รู้สึกแย่จังทำไมเขาถึงทำแบบนี้เนาะ Oracle ของคุณนะได้เป็น The Moon เหมือนแบบโอ้โห มันมันเหมือนจะดีในช่วงแรกแล้วมันก็ bad ในช่วงท้ายนะคะ ว่าแบบเออความสัมพันธ์นี้ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะอะไรประมาณนี้นะ The House คนทั้งที่แบบคนคนนี้เป็นเหมือนบ้านของคุณแต่เขากลับทำแบบนี้นะคะ เนี่ย The Whip ขึ้นมาเพื่อบอกว่าแบบเออเหมือนเขาถือแส้เราก็เฆี่ยนคุณอยู่อย่างเงี้ยทำอะไรแบบทำให้เขาทำให้คุณรู้สึกแย่ไปเลยอะนะคะ ทีนี้ Healing Family Issue คุณพยายามที่จะแบบเออไม่ไม่อคติไม่ไม่รู้สึกแย่หรือไม่พยายามสาปแช่งเขาพยายามอโหสิกรรมจะได้จบจบกันไปเนาะอีกใบหนึ่งขึ้นเป็นชายเขาอาจจะเด็กกว่าก็ได้เขาเลยทำตัวเป็นเด็กแบบเนี้ยนะคะ ดึงเอาไว้หลายๆคนอะไรแบบนี้เพราะรู้สึกว่ามันคือความเท่ไหมมันคือแบบนู่นนี่นั่นไหมล่าแต้มไหม True Love ขึ้นมาเพื่อบอกว่าเออทั้งๆที่คุณรักเขานะแต่เขาก็ยังทำแบบนี้กับคุณนะคะ ทีนี้ราศีที่ส่งผลระหว่างคุณและเขานะคะลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ได้แก่ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกใช่เหรอ กรกฎค่ะ แล้วก็ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ มีนกรกฎพิจิกเมษสิงห์ธนูเนาะโอเค วันนี้จบแล้วนะคะ ไปแล้วสวัสดีค่ะ